สวัสดีค่ะออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทั่วไปของชาวราศีมิถุนนะคะ ประจำเดือนเมษายนนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายนถึง สิบห้า กรกฎาคมนะคะ เป็นธาตุลมนะคะ วันนี้เราเห็นไพ่ของชาวราศีมิถุนเนี่ย เรารู้สึกดีเลยนะ แต่ว่ามี Tower จบในการที่คิดตอนนี้ยังทำไม่ได้ แต่เดี๋ยวมันจะทำได้ในอนาคตไงคะ ตอนนี้ถ้าเราจะทำเนี่ย มันอาจจะเจอปัญหาแบบเยอะมาก มันจะสู้ไม่ไหวไงคะ คุณกำลังคิดวางแผนเกี่ยวข้องกับการสื่อสารนะ ความเร็วความแรงอะนะคะ คุณอาจจะอยากเปลี่ยนแปลง หรือคุณอาจจะทำอะไรก็ได้ แต่ในระยะเวลาเนี้ยไม่เหมาะนะคะ เจ้าชะตาได้ judgment การรอข่าว สิ่งที่เคยทำเอาไว้ในอดีตและกับปัจจุบัน มันกำลังจะส่งผลมาถึงเราเร็วๆนี้ แต่คุณไม่ได้ทำชั่วอะไรนี่คะ มันไม่ได้บอกความทำชั่ว เพียงแต่บอกว่าไอ้สิ่งที่เรากำลังจะเริ่มงานใหม่เนี่ยอย่าไปคิด อย่าพึ่ง ให้หยุดไว้ก่อน แต่ไม่ได้บอกว่าทำไม่ได้ไงฮะ ต้องบอกงี้ก่อน เพราะฉะนั้นต้องแยกก่อนนะคะ ว่าตัว judgment ตัวเนี้ยมันมาบอกข่าวดีกับคุณนะ แสดงว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ทำบุญพอสมควรเลยทีเดียวนะ ไม่งั้นคุณจะไม่ได้เตือนสิ่งนี้แล้วคุณต้องทำไปแล้วมันต้องขาดทุนอะชาวราศีมิถุนท่านเนี้ยน่าจะเป็นนักธุรกิจเกี่ยวกับการสื่อสารนะคะ ครอบครัวเบื้องหลังเขาอบอุ่นนะ ถ้าเขาเป็นผู้ชายนะคะ ภรรยาเขาก็จะเป็นแม่ศรีเรือน ถ้าเขาเป็นผู้หญิงที่เป็น working woman เนี่ยนะคะ สามีเขาก็จะดูแลลูก คือเขาจะเป็นครอบครัวที่ดีมากๆเลย เบื้องหลังอะมันดันเบื้องหน้าให้เจริญรุ่งเรืองอะค่ะ แล้วเขาก็จะคิดแต่เรื่องงานของเขา เรื่องสิ่งที่มันจะเป็นไปได้ สิ่งที่มันได้หรือไม่ได้ ดีหรือไม่ดี judgment ไม่ได้บอกนะคะ ว่าคุณจะต้องเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายได้ทั้งคู่นะคะ คุณลองเอาไปสลับใช้ดู เผื่อว่ามันจะตรงกับคุณทั้งหมด หรือไม่ก็ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เอาไปประยุกต์ใช้กับตัวคุณนะคะ ต่อไปนะคะ สิ่งแวดล้อมที่เข้ามากระทบคุณได้ The Empress นะคะ ก็หมายถึงว่าผู้หญิงที่มีความเมตตา แล้วก็มีแต่ความอ่อนโยน มีความเป็นแม่สูงมากเลย มองการไกล มีแต่สิ่งที่เจริญรุ่งเรือง แล้วก็เปิดกว้างด้านความคิดและรอบรู้ เห็นไหมคะ คือประตูที่เราเห็นเนี่ยมันคือการเปิดกว้าง คุณจะไปไหนอะคุณไปได้หมดเลย มีทางให้ด้วย ชี้ให้ด้วย บอกให้ด้วย มือเธอยังถือคทาด้วยนะคะ ผู้รอบรู้ ผู้ที่สำเร็จแล้ว ผู้ที่เป็นหนึ่งอะเป็นแม่ก็ได้ เป็นผู้หญิงรู้ ผู้หญิงเก่ง ผู้หญิงที่มีความสามารถสูงก็ได้เช่นกัน ผู้หญิงคนนี้ไม่เผด็จการ แต่จะเป็นผู้หญิงที่เหมือนกับรู้ทุกเรื่อง รู้หมด เพราะว่าเธออยู่ในจุดที่มองเห็นได้หมดทุกๆจุดนะคะ ตัวเนี้ยมันเข้ามากระทบในทางดีนะคะ เพราะว่าไพ่แต่ละตัวเนี่ยมันบอกเสร็จเลยว่า อันเนี้ยกระทบดีกระทบไม่ดี บางคนอุ้ยมันมาแล้วมันกระทบไม่ดีแต่มิถุนอันเนี้ยกระทบดีนะคะ กระทบเกี่ยวกับความเป็นแม่สูง แล้วก็เป็นแนวทางชีวิตของเขา เขาชอบเพราะว่ามีความอ่อนโยนด้วยมีความเป็นที่รักอ่ะอาจเป็นแม่คุณก็ได้ที่คอยสอนคอยสั่งคอยบอกชี้ทางนู่นนี่นั้นซึ่งเลี้ยงคุณมาอย่างดีผู้หญิงที่มียศถาบรรดาศักดิ์มีเกียรติยศสำหรับตัวเองมีความ perfect เราต้องตีให้คุณเข้าใจหลากหลายเพราะว่าเผื่อคนนี้ก็เป็นแม่เผื่อคนนี้ก็เป็นพี่สาวเผื่อคนนี้ก็เป็นเจ้านายที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีได้หลากหลายนะคะในมิถุนนะคะ หรือไม่ก็เป็นผู้ร่วมงานที่ดีแล้วก็คอยบอกเราคอยกล่าวเราหรือเป็นที่ปรึกษาคุณก็ได้นะคะต่อไปนะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังเขาได้ราชินีถ้วยคุณเนี่ยกำลังคุ้นคิด กับตัวคุณเองเนี่ยอยากจะทำอะไรสักอย่างนึงอะทำอะไรดีแล้วจะไปยังไงแบบไหนนั่งคุ้นคิดเกี่ยวกับเรื่องไอ้ความเร็วความแรงเนี่ยนะคะว่ามันเป็นไปได้ไหมทำได้ไหมเขาคิดเนี่ยเขาอยากทำอะไรเนี่ยเขาอยากจะทำสิ่งที่มันดีๆกำลังหาความคิดหาดูว่ามันจะไปทางไหนเป็นได้ไหมแนวทางยังไงต่อไปนะคะอดีตที่ผ่านมานานแล้วเขาได้หนึ่งไม้เท้าคุณเนี่ยได้ความเจริญงอกงามมาอยู่กับตัวเองทำอะไรคุณก็สำเร็จเริ่มสร้างงานจากงานเล็กๆนะคะจากมือตัวเองคุณก็ทำของคุณเองจนสำเร็จอ่ะเป็นกอบเป็นกำแล้วต่อมาไม่นานมานี้เองนะได้หนึ่งถ้วยนะคะมันหมายถึงความรักที่สมบูรณ์ความสุขทุกประการในชีวิตเห็นไหมคะมันไปตรงกับตัวราชินีถ้วยไงคะว่าเขาจะต้องมีใครคนใดคนหนึ่งถ้าเขาเป็นผู้ชายเขาจะได้แม่ศรีเรือนที่ดูแลบ้านดูแลทุกสิ่งทุกอย่างแต่งตัวดีนะคะเป็นแม่บ้านที่ทันสมัยดูแลทุกสิ่งทุกอย่างได้หมดทุกอย่างถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นผู้ชายที่ดูแลบ้านช่องดูแลนู่นนี่นั่นดูแลทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นพ่อบ้านให้เขาได้ สบายๆเลยเนี่ยเขาสมหวังมาตลอดเลยไงคะเนี่ยคืออดีตที่ผ่านมาไม่นานนี่เขาก็มีความสุขกับครอบครัวเขาก็คือได้หนึ่งถ้วยมาเนี่ยมันมีความสุขอะทุกสิ่งทุกอย่างมันล้นอะมันล้นเขาก็อยากแบ่งปันนะมั้งคะเนี่ยมันขึ้นมาอย่างนี้ไงมันอยากแบ่งปันเขามีความสุขเขามีสิ่งที่มันดีสิ่งที่มันแบบเออใครก็ไม่ได้เหมือนเขาเนอะคือธุรกิจที่มีครอบครัวที่มีเนี่ยก็มีความสุขอยู่แล้วแล้วก็กำลังจะไปเจอความสุขที่ไม่คาดคิดมาก่อนเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้คุณได้ The Chariot ได้รับชัยชนะอีกแล้วอะทำอะไรก็ไม่รู้ว่ามีแต่คนที่เขาอยากจะดูคุณอยากจะรอคุณสิ่งที่คุณกำลังจะ present ออกไปอะสิ่งที่คุณกำลังจะโชว์ออกไปอะมันจะประสบความสำเร็จอีกแล้วอะค่ะไม่ว่าจะเป็นงานใดๆก็ตามนะคะตามความสำเร็จดังคุณหมายเอาไว้เลยนะคะเพราะว่าสิ่งที่ผ่านมาแล้วเนี่ยมันคือการพิสูจน์คุณทั้งหมดเลยว่าคุณทำมาเนี่ยมันถูกต้องมันดีหมดเลยค่ะคุณเป็นคนที่ ดีจริงๆเลยเพราะฉะนั้น judgment มาก็ไม่ต้องกลัวเลยเพราะเราดีมาก่อนไงฮะสิ่งที่คุณทำไว้อะไรก็แล้วแต่ที่คุณทำไว้มันจะสำเร็จแล้วคนกำลังรอดูคุณอยู่รอชมคุณอยู่รอดูผลงานคุณอยู่แล้วคุณเป็นผู้ชนะด้วยนะคะคุณเป็นผู้ชนะทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะคุณสำเร็จดังใจคุณหมายทุกๆประการเลยโชคดีมากถึงตัวตนคุณจะเป็น judgment มาพิสูจน์มาตัดสินก็เถอะนะคะมาตัดสินในสิ่งที่ดีให้คุณได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาเข้ากันนิดนึงทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีแต่มันต้องมีดีมีชั่วปนกันไปใช่ไหมคะเพื่อการเรียนรู้ของชีวิต คนนั้นๆ ต่อไปนะคะ ปัญหาที่อยากจะแก้ไขเขาได้อัศวินถือดาบ ความเร็ว ความแรง หรือว่าอารมณ์ที่ร้อน มันเกี่ยวกับการสื่อสารก็ได้ ให้คุณหยุดก่อน ช่วงนี้ยังไม่สามารถที่จะทำได้ เพราะตัวแฮงแมนเนี่ยมันขึ้นเนี่ยนะคะ ไม่ว่าคุณจะคิดทำอะไรหรือแก้ไขอะไรกับใครก็แล้วแต่ด้วยอารมณ์ หรือว่าจะแก้ไขเกี่ยวกับการสื่อสาร ตอนนี้ขอให้หยุดไว้ก่อน พักก่อนนะคะ ตัวแฮงแมนขึ้นมาเนี่ย คนรอสมน้ำหน้าเยอะมากนะคะ เราห้อยหัวด้วยไง เราคิดต่างอะเราคิดอย่างเงี้ยแต่คนส่วนใหญ่ยังไม่ยอมรับ เพราะฉะนั้นเราอย่าพึ่งใจเย็นๆ รอไปก่อน คุณอยากจะดูอะไรคุณก็ดูไป เพราะเรายังนิ่งอยู่ สยบความเคลื่อนไหวนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องนิ่งนะคะ ตรงแฮงแมนมาเนี่ยให้หยุดก่อน อย่าเพิ่งคิดทำอะไรที่มันต้องตัดสินใจเดี๋ยวนี้ก็จะตัดสินใจเลยอย่างเงี้ยจะเอาอันเนี้ยต้องอย่าเพิ่งใจเย็นๆ รอสักนิดนึง ยังไงเราก็ได้ตัดสินใจอยู่แล้วนะ แต่คุณต้องรอให้เป็นเท่านั้นเอง ถ้าคุณรอเป็นความสำเร็จมันจะอยู่กับคุณ ดูใบสุดท้ายไว้นะคะ อย่าเพิ่งสนใจกับอยากแก้ไขแนวทาง แล้วก็สิ่งที่คิดอยู่ในใจ อย่าเพิ่งสนใจให้นึกไปถึงที่ปลายทางมันคือสามไม้เท้า เพราะว่าการทำอะไรก็แล้วแต่ด้วยอารมณ์ วันนี้เราต้องตัดสินใจกับคนคนนี้ เดี๋ยวนี้เราจะไปพิชิตเขา เฮ้ยจบนะ ไม่เอานะ ฉันไม่ทำงานกับคุณแล้วนะ ฉันจบ อย่าพึ่งนะคะ เพราะว่าตัวแฮงแมนเนี่ยมาเตือนไว้ว่าให้อยู่นิ่งๆ ให้อยู่เฉยๆ สักระยะหนึ่ง เดี๋ยวคุณจะเห็นแสงสว่าง บางทีคุณอาจจะเจอบททดสอบของ Judgment ก็ได้ เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสว่างเมื่อคุณหยุด ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะจบลงของมันไปด้วยตัวเอง โดยที่คุณไม่ต้องจัดการ หรืออีกในหนึ่งคือการแก้ไขด้านการสื่อสารก็เช่นกัน ณ ตอนนี้คุณกำลังจะคิดการสื่อสารใดๆก็ตามที่คุณกำลังจะแก้ไขให้มันดีหรือมันแย่ลง ไม่ควรแก้ไขอะไรใดๆทั้งสิ้นในขณะนี้ ในช่วงที่คลิปออร่าออกไปเนี่ยนะคะ จนถึงเมษาเนี่ยไม่ควร ควรจะปล่อยให้มันอยู่ในลักษณะนี้ไปก่อน ช้าๆได้พาเล่มงาม ถ้าคุณทำนะมันมีแต่เสียกับเสียนะคะ ในเมื่อ judgment มาเนี่ยมาบอกคุณเนี่ยถือว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ทำบุญมาดีมากๆเลยนะคะ ถ้าคุณจะไม่เสียท่าใคร แล้วก็ไม่เสียเงินฟรีด้วยใช่ไหมคะ เพราะว่าเขาบอกให้หยุดก็ควรหยุดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปต่อกันใหม่ ในเวลาที่มันพอเหมาะพอควร ถ้ามันพอดีแล้วเนี่ยมันจะมาขึ้นบอกตลอดเลยอะค่ะว่าเอออันเนี้ยทำได้นะ อันเนี้ยทำไม่ได้ในราศีนั้นๆของคุณนะคะ ต่อไปนะคะ สิ่งที่คุณคิดอยู่ในใจเขาได้ The Tower นะคะ โอ้แค่คิดก็จบแล้ว เจอ Tower เข้าไปนี่ไม่ต้องคิดอะไรแล้วใช่ไหม พังจบ แค่คิดก็พังแล้ว ไม่ต้องทำอะไรหรอกหยุดแนวทางแก้ไขก็เป็นแฮงแมนอีกถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นมันไม่สามารถที่จะไปทำอะไรได้ไม่ต้องขยับเขยื้อนช่วงนี้ก็อยู่เฉยๆ นิ่งๆ นั่งสวยๆ งามๆ หล่อๆ ไปก่อน แต่งตัวได้ก็แต่งตัวปฏิบัติทำได้ก็ปฏิบัติทำอะไรให้มันเกิดมูลค่าเพิ่มกับตัวเอง หรือว่ารอบที่เราอยู่ก็ได้อะไรก็ได้แล้วแต่คุณทำไปเลยที่เราอยู่ก็ได้ทำให้มันอยู่กับธรรมชาติไว้อะเพราะว่าของคุณเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติเยอะมากเลย เกี่ยวกับธรรมชาติมันเจริญรุ่งเรือง แต่เกี่ยวกับด้านอารมณ์หรือด้านสื่อสารเนี่ยมันจะเป็นไปได้ ช้ามากเพราะมันต้องหยุดหน่อยมันต้องหยุดนิดนึงหรือว่าจะตัดสินใจแบบว่าฉันจะไม่คบกับคุณแล้วนะฉันจะออกจากบริษัทนี้แล้วนะก็หยุดก่อนนะคะอย่าพึ่งหรือฉันเกลียดเจ้านายคนนี้ฉันไม่อยากจะทำงานด้วยแล้วเงี้ยลาออกตกงานทันทีเลยนะคะทนก่อนความอดทนเนี่ยมันจะได้เหตุผลมาอีกหนึ่งเหตุผลนะคะแล้วมันก็จะได้ประสบการณ์ชีวิตมาอีกด้วยนะคะตรงความอดทนนี่แหละค่ะมันสำคัญมากๆเลยมันจะพิสูจน์นะคะจะทดสอบแล้วมันจะได้ผลสรุปนั่นคือความสำเร็จของคุณนะคะคือคนเรามันต้องมีความอดทนให้เป็นน่ะแล้วก็เย็นให้ได้แล้วก็ต้องรู้ด้วยว่าอดทนน่ะอดทนเพื่ออะไรต่อไปนะคะ บทสรุปได้สามไม้เท้าคุณเนี่ยจะต้องมีงานแล้วก็จะประสบความสำเร็จในงานนี้ด้วยแต่ต้องมีผู้ร่วมลงทุนมากกว่าสองคนนะคะสามไม้เท้ามันคือสามคนและประสบความสำเร็จอย่างสวยหรูจะมีแต่คนเดินมาหาคุณคุณอยากทำอะไรคุณก็ได้ตามที่คุณต้องการทุกทุกประการเลยค่ะสามไม้เนี่ยมันขึ้นเมื่อคุณสำเร็จแล้วคุณต้องหยุดตรงนี้นะคะคุณต้องพักก่อนแล้วคุณก็มองดูจุดอ่อนจุดบอดแล้วคุณค่อยก้าวต่อเราต้องหยุดมองทางไว้นะคะว่าทางเนี้ยมันจะไปต่อได้ไหมแล้วธุรกิจตัวเนี้ยถ้าไประยะยาวมันเป็นเช่นไรหรือไม่เราทำอะไรถ้าเราสำเร็จในจุดที่สูงสุดแล้วมันพีคแล้วเนี้ยคุณต้องหยุดทันทีเลยนะคะตัวสามไม้เนี่ยเป็นตัวที่ดีประสบความสำเร็จก็จริงแต่ไม่แนะนำให้ก้าวต่อไปเลยไม่ใช่ว่าหยุดเพราะว่าร่ำรวยแล้วไม่ใช่ประสบความสำเร็จแล้วหยุดสักพักนึงแล้วหันไปทำอย่างอื่นก่อนแล้วค่อยกลับมาใหม่เพื่อจะดูว่าเอ๊ะมันไปได้ไหมมันมีอะไรดักอยู่ตรงไหนเคลียร์ให้เรียบร้อยแล้วค่อยเดินต่ออย่างเงี้ยค่ะตัวสามไม้เท้ามันประสบความสำเร็จแน่นอนเพราะในอีกไม่นานมันจะมีข่าวข่าวต่างประเทศทำให้คุณได้รับสิ่งที่มันดีๆอ่ะคุณจะชนะอ่ะสิ่งที่คุณรอข่าวสมมติคุณรอข่าวต่างประเทศอยู่ใช่ไหมคุณก็จะได้ข่าวจากต่างประเทศข่าวที่ดีด้วยแล้วคุณจะประสบความสำเร็จด้วยหรือคุณอาจจะมีการสื่อสารทางด้านทีวีก็ได้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างได้หมดแต่ประสบความสำเร็จแต่ต้องใจเย็นๆรอให้เป็นนะคะอย่าเพิ่งใจร้อนและอะไรที่ยังไม่ควรจะตัดก็อย่าเพิ่งไปตัดอย่าใช้อารมณ์ร้อนแล้วไปทำให้อยู่นิ่งๆเฉยๆไปก่อนเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณคิดไว้ไม่เป็นตามคิดแน่นอนค่ะ The Tower นะคะไม่ต้องคิดอะไรต่อไปนู่นเลยค่ะสามไม้เท้าเลยประสบความสำเร็จในบทสรุปเลยเห็นไหมคะคนทำดีก็ต้องได้ดีแต่สุดท้ายก็จะต้องมาเจอบทพิสูจน์ก่อนที่จะได้รับรางวัลถึงพลาดก็พลาดน้อยอะค่ะเพราะว่าเราได้เตรียมการไว้เรียบร้อยแล้วมันจะทำให้เรารู้จักว่าอ๋อนี่เจ็บเป็นอย่างนี้เราจะไม่ทำมันอีกไงคะขอบคุณดวงชะตาของชาวราศีมิถุนเป็นอย่างสูงนะคะอย่าลืมนะคะออร่าเปิดรับโฆษณาอยู่นะคะติดต่อที่ Gmail ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่จะสามารถที่จะทำให้คนได้มองเห็นสินค้าของคุณได้มากขึ้นนะคะฝากชาวราศีมิถุนไว้พิจารณาด้วยนะคะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับออร่าทาโร่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ